สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ ก็มาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 ก็ยังคงมีฟุตบอลในลีกยุโรปเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้โค้ชเฮียเลือกคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดกันอยู่ 2 คู่ครับ คู่แรกก็เป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้ได้เล่นในบ้านครับ จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริด คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 2ตรง คู่นี้ใครชนะนะครับ ก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลาน ผลนัดแรกในบ้านเรอัลมาดริดครับ ทั้งคู่ก็เสมอกันมาที่สกอร์1-1 มาดูคู่ที่ 2 ครับ เป็นฟุตบอลเพย์ออฟลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เป็นการพบกันระหว่างมิดเดิลสโบรทีมอันดับ 4 จะเปิดสนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมครับ ต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีทีมอันดับ 5 คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 2ตรงเช่นกันครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ทำได้เลยนะครับผม เราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับ เริ่มที่คู่แมนซิตี้นะครับ วันนี้พบกับเรอัลมาดริด คู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงเรทราคาคู่นี้ครับ ให้ทางแมนซิตี้เจ้าบ้านเป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดูผลงานทั้งคู่กันครับแมนซิตี้นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 1 ในลีกพรีเมียร์ลีก ลงเล่นในลีกมาแล้ว 35 นัดครับ มีอยู่ 85 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านของแมนซิตี้ครับ 18 นัด ชนะ 16 เสมอ 1 แพ้แค่ 1 ยิงได้ 59 ประตู เสีย 17 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 88.9% มาดูฝั่งเรอัลมาดริดครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 2 ในลาลีกา ลงเล่นไปแล้ว 34 นัด มีอยู่ 71 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 17 นัด ชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ยิงได้ 29 ประตู เสีย 18 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 58.8% ผลงานการพบกันเอง Head to Head ครับ 10 นัดหลังสุด ก็เป็นแมนซิตี้ชนะ 4 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นฟุตบอลถ้วยรายการนี้นัดแรก เป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านและเสมอแมนซิตี้ด้วยสกอร์1-1 แต่ผลงาน 3 นัดหลังสุดในบ้านแมนซิตี้ครับที่เจอกับเรอัลมาดริดครับแมนซิตี้ก็ทำผลงานได้ดีมากเลยครับ ชนะรวดทั้ง 3 นัดเลยเมื่อปี 2022 แมนซิตี้เล่นในบ้านก็ชนะมา 4-3 ปี 2020 แมนซิตี้เล่นในบ้านก็ชนะมา 2-1 2 เกมนี้เป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อีกหนึ่งนัดนะครับก็เป็นฟุตบอล ICC เมื่อปี 2017 แมนซิตี้ก็ชนะเรอัลมาดริดมาได้ด้วยสกอร์ 4-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแมนซิตี้ครับ 10 นัดหลังสุดแมนซิตี้ก็ชนะมาได้ 8 นัดเสมอ 2 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่แมนซิตี้ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนซิตี้ออกไปเยือนเอเวอร์ตันและชนะมาได้ด้วยสกอร์ 3-0 ก่อนหน้านั้นก็ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกไปเยือนเรอัลมาดริดเสมอ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับและชนะลีด 2-1 นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านอีก และถล่มเวสต์แฮมไป 3-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนฟูแล่มและชนะมาด้วยสกอร์ 2-1 สรุป 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ก็ชนะได้ 4 นัดและเสมอมา 1 นัดครับ ก็ถือยังคงเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่ครับ ดูฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดครับ 10 นัดหลังสุดเรอัลมาดริดก็ชนะมาได้ 7 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเรอัลมาดริดลงเล่นก็เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปน เรอัลมาดริดเปิดบ้านครับและเฉือนชนะเคตาเฟ่ไปได้ด้วยสกอร์1-0 ก่อนหน้านั้นก็เล่นในบ้านครับแต่เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็เสมอแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-1 นัดก่อนหน้านั้นเรอัลมาดริดก็ชนะโอซาซูน่า 2-1 นัดก่อนหน้านั้นเรอัลมาดริดออกไปเยือนและแพ้โซเซดัด 2-0 นัดก่อนหน้านั้นอีกนัดหนึ่งเรอัลมาดริดก็เล่นในบ้านครับและเฉือนชนะอัลเมเรียด้วยสกอร์4-3 สรุป 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดก็ชนะได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคา 1 ลูกครับ ราคานี้แมนซิตี้ก็กินราคานี้มา 3 เกมและเสมอไป 2 เกม มาดูเรอัลมาดริดครับราคา 1 ลูก ราคานี้เรอัลมาดริดมีแค่ 4 เกม แล้ว 4 เกมนี้เรอัลมาดริดก็กินราคานี้มา 2 เกม เจ๊า 1 เกมและเสียราคานี้ไป 1 เกม สูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3แมนซิตี้โอเวอร์มา 4 เกม under มา 1 เกม สูงต่ำเรอัลมาดริด2ลูกครึ่งควบ3เรอัลมาดริดก็โอเวอร์มา 3 เกมและ under มา 2 เกม ข้ามาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ครับของกุนซือเป๊ปโกดิเอล่าเกมนี้จะมาในระบบ 3-2-4-1 เกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่คนเดียวครับก็คือนาธานอาเก้กองหลังคนสำคัญครับที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ ไม่สามารถลงช่วยเกมในนัดนี้ได้ครับไปเล่นตัวจริงที่จะลงสนามในวันนี้นะครับผู้รักษาประตูยังเป็นแอเดซงปากหลัง 3 คนครับยังเป็นชุดเดิมครับมีมานูเอลอาคานจีรูเบนดีอาร์ตอีกคนหนึ่งใช้ไคลวอลเกอร์คู่มิดฟิลด์ตรงกลาง 2 คนเป็นโรดี้เฮอร์นันเดสจับคู่กับจอห์นสโตนแผงมิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง 4 คนนะครับมีแจ็คกิลิตอยู่ทางซ้ายเบเนโตซิลวาอยู่ตรงขวา คู่มิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลาง 2 คนวันนี้ใช้เควินเดอร์บอยจับคู่กับอีกายกุนโดกันส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าดาวซันโวประจำทีมครับ ก็สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับแมนซิตี้ในวันนี้ มาดูทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดกันครับของกุนซือคาร์โลแอนชาลุติเกมนี้จะมาในระบบ 4-3-3 เกมนี้จากการรายงานในตอนนี้ครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูยังคงใช้ตีบอกูตัวแผงหลัง 4 คนวันนี้ใช้เดวิดอาราบาเล่นแบ็กซ้ายแล้วใช้แดเนียลคาบาฮาวเล่นแบ็กขวาคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เป็นอันโตนิโอลูนิเกอร์ครับจับคู่กับเอแดมิลิเตาซึ่งเกมนี้ได้กลับมาลงเล่นครับนัดที่แล้วติดโทษแบนสามมิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้เป็นโทนี่โค้ชลูก้าโมริชอีกคนหนึ่งเป็นเอดูเอโดคามาวิงกาสามประสานในแนวรุกมีเฟเดริโก บาบาเดอยู่ทางขวา แล้วให้วินิซิอุสจูเนียร์ลงทำเกมรุกอยู่ฝั่งซ้ายส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ยังเป็นคนเดิมครับคาริมเบนเซม่าเกมนี้เรอัลมาดริดเปลี่ยนแปลงให้ตำแหน่งเดียวนะครับจากเกมเจอกันในนัดที่แล้วคือการได้เอเดมิลิเตากลับมาจากการติดโทษแบนครับเกมนี้ลงเล่นคู่กับอันโตนิโอลูดิเกอร์ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลาง เกมที่แล้วทั้งคู่เจอกันมาครับในบ้านของเรอัลมาดริดผลการแข่งขันก็เสมอกันมา1-1 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแมนซิตี้กันบ้างนะครับผลงานช่วงหลังของแมนซิตี้ทำผลงานได้ดีมากเลยครับตอนนี้ก็กลับมาเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผลงานการเล่นในบ้านก็ทำได้ดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในลีกอังกฤษลงเล่นมาแล้ว 18 นัดชนะได้ถึง 16 นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านครับก็ชนะรวดทั้ง 5 นัดครับแล้วยิงประตูได้ถึง 15 ประตูเสียแค่ 3 ประตูมาเจอทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดครับผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ 17 นัดชนะได้เพียงแค่ 10 นัดและแพ้ไปถึง 6 นัดผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดหลังสุดก็ชนะได้แค่ 3 นัดและแพ้ไป 2 นัดยิงได้ 10 ประตูและเสียถึง 6 ประตู รูปเกมในวันนี้นะครับแมนซิตี้ก็คงครองเกมได้มากกว่าและบุกใส่ทางเรอัลมาดริดอยู่ตลอดตัวผู้เล่นในเกมนี้ของแมนซิตี้ค่อนข้างพร้อมมากครับในฤดูกาลนี้แมนซิตี้เล่นดีทั้งเกมรับเกมรุกเลยครับกองหลังฤดูกาลนี้ค่อนข้างเหนียวแน่นมากการนำทีมของรูเบน ดีอาร์ตคุมเกมแนวรับได้ดีครับเสียประตูค่อนข้างน้อยฟิลตรงกลางทั้งสองคนทั้งโรดี้กับจอห์นสโตนช่วงหลังทำผลงานได้ดีมากช่วยกันตัดเกมตรงกลางของคู่แข่งได้โดยตลอดมาถึงเกมรุกครับเป็นจุดเด่นของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้มากๆมีตัวมิดฟิลด์ริมเส้นที่ดีครับอย่างแจ็คกิลลิตกับแบร์นาโตซิลวาส่วนมิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับก็ยังถือว่าทำงานได้โดดเด่นมากในฤดูกาลนี้ทั้งคู่ครับทั้งเควินเดอบรอยน์กับอีกายกูโดกันทำให้ฤดูกาลนี้ศูนย์หน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตูได้มากที่สุดจนเป็นดาวซัลโวของลีกในยุโรปมาเจอกับเรอัลมาดริดในวันนี้ครับการได้เอแดร์ มิลิเตากลับมายืนเซนเตอร์คู่กับอันโตนิโอ ลูนิเกอร์ก็น่าจะทำให้เรอัลมาดริดมีกองหลังที่เหนียวแน่นมากขึ้นครับแต่เกมตรงกลางค่อนข้างมีปัญหาครับถึงแม้ว่าลูก้าโมดริชกับโทนี่โครสจะคุมเกมตรงกลางได้ดีแต่มาเจอเกมรุกที่จัดจ้านของแมนซิตี้และด้วยอายุที่มากของทั้งสองคนครับดูจากเกมนัดที่แล้วครับก็มีแผ่วไปบ้างครับแล้วก็ยืนระยะได้ไม่ถึง 90 นาทีโดยเกมรุกของเรอัลมาดริดในนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวินิซิอุส จูเนียร์ที่ทำเกมรุกอยู่ฝั่งซ้ายคอยปั่นป่วนคายวอลเกอร์ของแมนซิตี้อยู่ตลอดเวลาครับแต่เกมนี้เรอัลมาดริดยังขาดโรดริโก อากอยมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวาชาวบราซิลไปครับทำให้เกมรุกลดประสิทธิภาพลงไปมากแต่คาริมเคนเซม่าศูนย์หน้าตัวเป้าก็ทำผลงานได้ดีมากครับในนัดที่แล้วเก็บบอลได้ดีและสร้างโอกาสการยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะเกมนี้โค้ชเฮียมองว่าด้วยตัวผู้เล่นของแมนซิตี้ที่ดูมีความพร้อมกว่าและมีความหลากหลายในการเล่นเกมรุกตัวจบสกอร์ของแมนซิตี้ก็ไม่ได้หวังพึ่งพาแค่เออร์ลิงฮาแลนด์เพียงคนเดียวแต่ยังมีมิดฟิลด์ตัวรุกตั้งหลายคนครับที่สามารถยิงประตูได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเควินเดอบรอยน์ครับกับการยิงประตูระยะไกลเกมนี้ถ้ากุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอล่าปิดเกมรุกทางริมเส้นฝั่งซ้ายของเรอัลมาดริดอยู่ไม่ให้ทางวินิซิอุส จูเนียร์ได้เล่นบอลในพื้นที่อันตรายก็น่าจะทำให้เกมรุกของเรอัลมาดริดลดประสิทธิภาพลงไปมากเลยครับเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ต่อ1ลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าด้วยตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ของแมนซิตี้กับฟอร์มการเล่นที่ดีของแมนซิตี้ในช่วงหลังแล้วก็มีกุนซือคนเก่งอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าที่คอยแก้เกมอยู่ข้างสนามและก็ยังมีความได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยคู่นี้โค้ชเฮียคิดว่าแมนซิตี้ชนะได้ครับในเกมนี้แล้วอาจชนะเกินแต้มต่อด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนซิตี้ครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดไปได้ด้วยสกอร์3-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นฟุตบอลเพย์ออฟลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างมิดเดิลสโบเปิดบ้านพบกับโคเวนทรีคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงเรทราคาคู่นี้ครับให้มิดเดิลสโบเป็นต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง ผลงานนัดแรกที่เล่นในบ้านโคเวนทรีครับทั้งคู่เสมอกันมาที่สกอร์0-0 เกมนี้โบโลได้กลับมาเล่นในบ้านบ้างครับ มาดูผลงานของโบโลกันครับ ในฤดูกาลนี้โบโลเล่นมาแล้ว 46 นัด มีอยู่ 75 คะแนน อยู่อันดับ 4 ผลงานการเล่นในบ้านครับ 23 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ไป 3 ยิงได้ 46 ประตู เสีย 19 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 56.5% มาดูทีมเยือนโคเวนทรีครับ ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ลงเล่นมาแล้ว 46 นัด มีอยู่ 70 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 23 นัด ชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ไป 7 ยิงได้ 28 ประตู เสีย 22 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 30.4%ผลงานการพบกันเอง head to head ครับ 10 นัดหลังสุด ก็เป็นโบโลชนะได้ 4 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็เป็นเพย์ออฟนัดแรกโคเวนทรีเล่นในบ้านและเสมอโบโลด้วยสกอร์0-0 แต่ผลงาน 5 นัดหลังสุดในบ้านโบโลครับ โบโลก็ทำผลงานได้ดี ยังไม่แพ้ให้กับโคเวนทรีเลยครับ ชนะมาได้ 3 นัดและเสมอ 2 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของมิดเดิลสโบกันครับ 10 นัดหลังสุด มิดเดิลสโบก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ไป 4 นัด นัดล่าสุดเสมอโคเวนทรี 0-0 นัดก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านก็เสมอโคเวนทรี 1-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนลอตเตอร์แฮมแพ้มา 1-0 นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนลูตันทาวน์และแพ้มา 2-1 อีกนัดได้เล่นในบ้านครับและชนะฮัลซิตี้ 3-1 สรุปผลงาน 5 นัดหลังสุดของโบโลก็ชนะได้ 1 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด มาดูผลการแข่งขันของโคเวนทรีกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดโคเวนทรีก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 5 นัดและแพ้ไป 1 นัด งานนัดล่าสุดโคเวนทรีเล่นในบ้านเสมอโบโล 0-0 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนโบโลก็เสมอมาได้ 1-1 ก่อนหน้านั้นโคเวนทรีเล่นในบ้านชนะเบอร์มิงแฮม 2-0 ก่อนหน้านั้นโคเวนทรีก็เล่นในบ้านอีกครับและชนะเรดดิ้ง 2-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนแบล็กเบิร์นและเสมอมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 สรุปผลงาน 5 นัดหลังสุดของโคเวนทรีก็ชนะมาได้ 2 นัดและเสมอ 3 นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งลูก ราคานี้โบโลกินราคานี้มา 3 เกมครับและเสียราคานี้ไป 2 เกม มาดูฝั่งโคเวนทรีครับราคาครึ่งลูกโคเวนทรีก็กินราคานี้มา 3 เกมและเสียราคานี้ไป 2 เกม สูงต่ำ2ลูกครึ่งมิดเดิลโบ over 4 เกมครับ under 1 เกม มาดูสูงต่ำโคเวนทรี2ลูกครึ่งโคเวนทรี over 1 เกมครับและ under ไป 4 เกม มาดูความพร้อมในเกมนี้กันครับ เจ้าบ้านมิดเดิลสโบของกุนซือไมเคิลแคริก เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ยังไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนมานะครับส่วนผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามของโบโลครับผู้รักษาประตูเป็นแซกสตีเฟนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้ตัวหลักอย่างดาร่าเลนีแฮนจับคู่กับแพทริกแม็กแนแบ็กซ้ายเกมนี้เป็นไลแอนจอใจแบ็กขวาวันนี้ใช้ทอมมี่สมิธคู่มิดฟิลด์ตรงกลาง2คนวันนี้ใช้อเล็กโมเวตจับคู่กับเฮเดนแฮกนี่3ตัวรุกมีไลแอนแม็กกรีมาคัตฟอร์ดมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นชูบ้าอักปอมหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้คาเมลอนอาร์เชอร์มาดูฝั่งทีมเยือนโคเวนทรีครับของกุนซือมาร์คโรบินเกมนี้จะมาในระบบ 3-4-1-2 เกมนี้โคเวนทรีก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนมานะครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของโคเวนทรีผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้เบนวิลสันปราการหลัง3คนวันนี้มีลุคแม็กเนลลี่คัลลัมดอยอีกคนหนึ่งใช้คายแม็กฟาซินมิดฟิลด์ตัวรับ2คนวันนี้เป็นเลมเคลลี่จับคู่กับกุตาโวฮาเมอร์วิงแบ็กขวาเป็นบุ๊กนอร์ตันคัฟฟี่วิงแบ็กซ้ายเป็นเจมส์วิทเวลมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้จอร์จแอคเลสส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นแมทธิวก็อตเดนจับคู่กับวิกเตอร์กีโอเคเลสเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับเป็นเพย์ออฟนัดที่2ผลนัดแรกก็เสมอกันมาที่ 0-0 เกมนี้ใครชนะครับจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเพื่อที่จะเลื่อนชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าโบโลได้เปรียบเล่นในบ้านครับผลงานการเล่นในบ้านค่อนข้างดีมากลงเล่นมา23นัดชนะถึง13นัดและแพ้ไปเพียงแค่3นัดส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของโคเวนทรีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลงเล่นมาแล้ว23นัดชนะได้แค่7นัดและแพ้ไปถึง7นัดสถิติที่เจอกันค่อนข้างสูสีกันครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่โบโลมีสถิติที่ดีกว่าในการเล่นในบ้านในการเจอกับโคเวนทรีผลงานช่วงหลังของโคเวนทรีทำงานได้ดีกว่าโบโลมากครับ5นัดหลังสุดโคเวนทรียังไม่แพ้ใครเลยส่วนโบโล5นัดหลังสุดก็เพิ่งชนะมาได้แค่นัดเดียวด้านความพร้อมด้านตัวผู้เล่นทั้งคู่ในเกมนี้ก็ถือว่าพร้อมมากๆครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านมิดเดิลสโบเป็นต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่ามิดเดิลสโบเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีและสถิติที่เจอกันเองกับโคเวนทรีมิดเดิลสโบก็ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยคู่นี้โค้ชเฮียเชื่อในสถิติที่เจอกันเองของทั้งสองทีมครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อมิดเดิลสโบสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่มิดเดิลสโบจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างโคเวนทรีไปได้ด้วยสกอร์2-1ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง2คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆไปเพื่อนๆท่านไหนครับที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้ครับก็ขอให้รับทราบกันทั่วหน้าเลยครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆกันอีกทีครับทั้ง2คู่เริ่มที่คู่แรกครับแมนซิตี้เปิดบ้านพบเรอัลมาดริดเรทราคาให้แมนซิตี้ต่อ1ลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียให้ต่อแมนซิตี้ครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่2ครับมิดเดิลสโบเปิดบ้านพบโคเวนทรีเรทราคาคู่นี้ให้ทางมิดเดิลสโบต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อมิดเดิลสโบสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน หรือเพื่อนๆท่านไหนครับ ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่น คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ มาเป็นเพื่อนกันกับโค้ชเฮียเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ